สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ กับช่องละครไทย channel นะครับ ก็ปีใหม่แล้วนะครับ ก็วันนี้จะเป็นเทปพิเศษนะครับ ที่จะมาสวัสดีปีใหม่ทุกๆคนนะครับ ในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวานะครับ ก็วันนี้นะฮะเข้าสู่วันที่ หนึ่ง มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือวันที่เอ่อหรือว่าวันอะไรนะ หรือว่าปี สองพันยี่สิบห้า ของเราแล้วนะครับ เย้ ตบมือหน่อยนะครับ <laughs> เอาละครับ ก็ปีใหม่แล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับ มีความสุข มีความเจริญนะครับ ปีเก่าผ่านไปแล้วครับ ก็ขอให้เริ่มต้นใหม่กับวันใหม่ๆและปีใหม่ๆนะครับ ปีเก่าผ่านไปแล้วนะครับ อย่าเอา อย่าเอาความเศร้าความเสียใจครับ กลับมาในช่วงปีใหม่นะฮะ ทิ้งไว้ในปีเก่านะครับ ปีใหม่ๆครับ รับสิ่งใหม่ๆ ทำสิ่งใหม่ๆที่เราอยากทำนะครับ คุณอยากทำอะไรในปีนี้ครับ ตั้งเป้าไว้เลยนะฮะ ก็คุณอาจจะได้ทำสิ่งนั้นนะครับ ก็วันนี้นะฮะ เป็นเทปพิเศษนะครับ จะมาเอ่ออวยพรปีใหม่ให้กับทุกคนนะครับ แล้วก็จะมาขอขอบคุณทุกคนนะฮะ ที่ติดตามช่องละครไทย channel มาโดยตลอดนะครับ ถึงแม้ว่าปีนี้เนี่ยคลิปอาจจะลงไม่ได้เยอะหรือว่าไม่ได้มีอะไรมากมาย คอนเทนต์ดูค่อนข้างน้อยนะฮะ ก็ผมอยากจะบอกอย่างนี้ครับว่าผมรู้สึกภาคภูมิใจนะครับ ภาคภูมิใจที่เอ่อผมเนี่ยได้ทำคลิปได้ผลิตผลงานดีๆนะครับ ให้กับคุณผู้ชมแล้วก็เข้าสู่สายตาประชาชนทุกคนนะฮะ ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามกัน ผมรู้สึกว่ายังไม่ตอนเนี้ยมี หนึ่งพัน กว่าๆนะ หนึ่งพัน เท่าไหร่เนี่ยผมก็ยังไม่ได้ดูนะ แต่ก็ขอขอบคุณนะ ขอบคุณมากๆนะครับ หนึ่งหมื่น หรือ หนึ่งพัน วะ อ้อ หนึ่งหมื่น ซับนะครับ ขอขอบคุณด้วย ขอบคุณมากเลยครับ ขอขอบคุณนะครับ หนึ่งหมื่น Subscriber นะฮะ ที่ติดตาม หวังว่าผมจะได้ถึงแสนซับภายในปีหน้านะครับ หากว่าปีหน้าถึงแสนซับเนี่ย ผมจะกราบขอคุณเป็นอย่างมากเลยนะครับ อ่ะ ก็ เอ่อ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ วันที่ สิบ มกราคมนะครับ เปิดคลิปแรกนะครับ เป็นคลิปกิจกรรมที่เราได้ทำโพลเอาไว้นะครับ ผมยังไม่รู้เลยนะว่าผลเป็นยังไงนะครับ ก็เข้าไปเล่นกันได้เลยนะครับ กิจกรรมตั้งแต่วันนี้นะฮะ จนถึงวันที่ สิบ มกรานะครับ หนึ่ง มกราตอนนี้ยังทันนะครับ ยังเหลือเวลาอีกอาทิตย์หนึ่งนะครับ เล่นได้เลยนะ อ่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เจอกันใหม่ปีหน้าครับ วันนี้ลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ปี สองห้าหกแปด ครับ วันนี้ลากันไปก่อน อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปของเราในปีหน้านะครับ ปีหน้าคอนเทนต์ละครกลับมาแน่นอน กลับมาแน่ๆครับ ปีหน้าเจอกันนะฮะ เจอกัน สวัสดีครับ